หน่วย ชุมชนน่าอยู่
ชุมชนของเรานี้ มีแหล่งที่น่ารื่นรม พิพิธภัณฑ์น่าชม หนูน้อยหน้ามน เข้ามาชมของดี ตลาดของกินมากมี ของใช้ก็มีมากมายสวนหย่อมดอกไม้หลากหลาย นั่งพักสบายสุขกายจริงเอ่ย ชุมชนของเรานี้ มีแหล่งที่น่ารื่นรม พิพิธภัณฑ์น่าชม หนูน้อยหน้ามน เข้ามาชมของดี ตลาดของกินมากมี ของใช้ก็มีมากมายสวนหย่อมดอกไม้หลากหลาย นั่งพักสบายสุขกายจริงเอ่ย
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูทิพย์ก็จะมาสอนเรื่องชุมชนน่าอยู่นะคะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆต้องมารู้จักความหมายของชุมชนก่อนนะคะ ชุมชนเป็นสถานที่ที่มีคนมากๆ หรือมีคนจำนวนมากๆอยู่ในที่ที่เดียวกันนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าชุมชน และจะมีสถานที่ที่เด็กๆต้องรู้จักนะคะ ที่อยู่ในชุมชนของเรา เช่น บ้าน วัด ตลาด โรงเรียน โรงพยาบาล สถานีตำรวจนะคะ สถานที่ที่คุณครูกล่าวมาทั้งหมดนี้ เป็นสถานที่ที่สำคัญที่อยู่ในชุมชนของเราค่ะ ค่ะ วันนี้เด็กๆก็รู้จักสถานที่ในชุมชนแล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องความสำคัญของสถานที่ในชุมชนนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ